Double kill.
แม่งไม่โดนได้ไงวะ เอาไงเอาไงวัยรุ่น
สวัสดีครับ ค่ะ
เกือบโดน อ้าวโดนแล้วผมอะโดนก่อนเลย แป๊บนึงของปัญญาแป๊บนึง เพื่อนมาช่วยอีกแล้วอ่ะ ลงกี่โมงเต้าอ่าประมาณสองทุ่มครึ่งอะครับ
First blood.
เอาเพื่อนเอาเอาเพื่อน โอ้โหตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะ
Double kill.
เฮ้ย เฮ้ยโดนหัวโดนหัวโดนหัว
Triple kill.
ไม่ธรรมดา
I may not be a game master,
เอาเรื่องเอาเรื่อง
<laughs> but I am a master of games.
ไอ้ สุดยอดเปล่า
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ขอของหน่อย
เฮ้ยช่วยพี่ด้วยพี่เปิดเขาแล้ว แม่งมาสามเลยอะ จังหวะพี่เสีย
First blood.
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวเพื่อนตัวเดียวโอ้โหอย่าบอกนะ อย่าบอกนะอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าไม่นะ ไม่ได้นะ
Double kill.
เอาเรื่องว่ะ ว่าจะเล่นด้วยแต่คงไม่ทันเอาทำไมอะทันทันอยู่นะ
ขอบคุณนะ
First blood.
แม่งดักด้านบนแน่นอนนะ เฮ้ยแม่งโดนไปเม็ดเดียว โอเคเก็บลูกซองพี่หน่อย <laughs> เก็บลูกซองให้พี่หน่อย
พี่ไอตัวขึ้นบ้านมาก เยอะมาก
นิดหน่อยแต่ก็ไม่หน่อย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยอย่าไปกลัว ลงแล้วมั้งไม่รู้เอาไม่ลง โอเค ไม่ชนะตานี้จะชนะตาไหน
Games.
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
เอาพี่ <coughs> พี่นึกว่าไม่เก็บมาให้ก็ซื้อโอ้โหยัดสองกระบอกเลยทีนี้
ขอของหน่อย
โอ้ยตายตายลูกสองกระบอก นั่นนะ โอเคโอเคสวยสวย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
เพื่อนอยู่พี่พี่มันชุบอยู่ มันชุบเพื่อนอยู่
อยู่ตรงไหนอะ
Double kill.
อุ้ยสองกระบอกก็ดีนะเนี่ย สรุปอยู่บนหัว เก็บ airdrop อยู่ เรียกพี่ว่าวัยรุ่นไหวชิว
Double kill.
แม่งไม่โดดได้ไงวะ โอ้ ไม่โดดได้เหรอวะ
พี่พี่พี่เอาใหม่เอาใหม่
I may not be a game master, but I am a master of games.
<laughs> เออเอาไปเอาไปเอาไป เฮ้ยไม่โดดได้เหรอวะ
ผมดูเมื่อกี้ผมโดนลน โดนลนสามหนึ่งอะ
รอพี่เมืองไลฟ์โดยเฉพาะนี่ เอฟ ซี ของจริงครับ เอฟ ซี ที่แท้ทรู นั่น
First blood.
โอเคสวยเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
มันยิงไกลอ่ะ
Double.
พี่มันชุบกันอยู่พี่พี่มันชุบกันอยู่
โอ้โหเบาจัด เบาจัดอาราเว นั่น
Triple kill.
ด้านหลังมันรอซ้อนอีกแล้วว่า ไม่ร้อนไม่ร้อน นั่นนั่นมันดักอยู่ไอ้ตัวนั้นก็รอ เอ ดับเบิลยู รอสอยอยู่นะ อืมเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาห่อ โอ้สามสาม
First blood. Double kill.
โอ้ตายแล้ว เน็ตมิดเลยเน็ตเมืองสะดุดหืมผมเมืองไม่สะดุดนะ มันสะดุดเหรอ
ผมจะได้ของเพื่อนไหมวะ ผมจะได้ของเพื่อนไหม
ต้องได้ต้องได้ไม่ได้ตานี้จะได้ตาไหน เอา เราไปเสียตัวฟรีอีกแล้วหนึ่งตัว ปลาฟงปลาแฟดเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
Triple kill.
นี่แน่นี่แน่ <laughs> ไหวชิว โอ้เกือบไม่ชนะ
ไม่รับแป๊บหนึ่งพี่
ได้ได้ได้เอ้ยลืมรับแอดเลย
นะครับรับแป๊บหน่อยครับ
ได้ได้ได้ รับแล้วครับรับแล้วครับ รับแล้วรับแล้ว
พี่ครับรับแป๊บหน่อย
พี่รับแล้วพี่รับไปแล้วนะ พี่รับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
รับแล้วครับรับแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะครับขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณของขวัญขอบคุณโดเนทด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ